วันนี้เรามาที่ ยี่สิบแปด ชิดลม by เอส ซี Asset นะคะ นี่พี่มิงอุตส่าห์เซ็ตผมมาคล้ายกับวิวห้องเลยนะคะ
เจษทำไมเจษไม่ทัน
เป็นขายาว
อ๋อก็คือถอดเสื้อ
อันนั้นสบายไปหน่อยฮะ
ก่อนนะใส่ในนี้มาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
กางเกงยีน Gucci นะคะยี่ห้ออะไรอะอยากรู้อะอ๋อใส่
อันนี้คือสภาพเยินมากโบเตก้าครับแต่สภาพแบบเยินมาก Saint Laurent เนี่ย
ถูกต้องค่ะน้องเจ
เอาท่อนหนึ่งนะ
ดมตัวไหนนะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอเคคนละภาษาอีกแล้ว sorry ค่ะ <laughs> มิงนะคะ
นัดค่ะ
แล้วก็เรากับรายการขอดูหน่อยค่ะ ช่องอะไรคะ
Tart and Tan ค่ะ
วันนี้เรามาที่ ยี่สิบแปด ชิดลม by เอส ซี Asset นะคะ คือมิงอ่ะอยากจะซื้อคอนโดมาก
คือคอนโดเนี้ยเป็นหนึ่งในสามของ Luxurious Condominium ของ เอส ซี Asset เลยนะคะเหมาะกับคุณมิ้งมาก
เอ อ คือจริงๆ ชอบ location ตรงนี้มาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เดินแต่เซ็นทรัลชิดลมตั้งแต่เด็ก แล้ววันนี้เราก็รู้ว่าแขกรับเชิญของเราอ่ะกำลังสนใจที่จะซื้อที่นี่เหมือนกัน
ๆง่ายๆเลยค่ะนางมาตามผู้ชาย
ใช่ แล้วน้องคนนี้อ่ะเขากำลังโด่งดังกับ
ละคร
ละครเรื่องวิมานทรายค่ะ
วิมานทราย
เดี๋ยวขอน็อกน็อกน็อกก่อน ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าไหว้เขาเขาต้องไหว้เรา
สวัสดีครับ ใช่ผมต้องไหว้พี่
แล้วนี่ก็น้องเจดนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมเจเจพิพัฒน์ครับ เป็นนักแสดงช่องวันนะครับ
อุ๊ยนี่เหมือนห้องที่เราจะสร้างครอบครัวด้วยกันได้เลยอ่ะ
มึงสร้างกับใคร
ฮัลโหล
นี่พี่มิงอุตส่าห์เซ็ตผมมาคล้ายกับวิวห้องเลยนะคะ
เจษทำไมเจษไม่ทัน เราก็มานั่งที่คอนโด ยี่สิบแปด ชิดลมแล้วนะคะ
ครับผมเรียบร้อย
แล้วก็
ตอนนี้เราก็อยากจะมาคุยกับน้องเจษเนาะ
คือจริงๆพี่มิงก็แอบสนใจคอนโดนี้ แล้วก็เลยคิดว่าแบบถ้าเจดจะเลือกซื้อที่นี่แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบพิเศษ
อืม ผมว่าที่สำคัญคือตรงเนี้ยคือ location เลยครับ ถ้าคนจะเลือกซื้อนะ คือชิดลมก็คือแบบคนก็รู้กันว่ากลางเมืองอ่ะ ห้างสรรพสินค้าเต็มแล้วก็ด้วยความ luxury ของห้องด้วยแล้วของตัวทั้งคอนโดและส่วนกลางทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับ มันก็น่าอยู่ตั้งแต่เข้าประตูมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าอยู่มาก
ไม่แล้วมันไม่แออัดเนอะเนี่ยมองออกไปก็คือแบบมันยังแบบสบายสบายตา
ใช่ มันเห็นวิ
ใช่ครับ
อยู่
ว
อยู่กลางเมืองแต่ไม่แออัดซึ่งหา
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วก็พูดจริงเฟอร์นิเจอร์ชอบมากนี่คือชนินหมดเลย
ยาก
ใช่
นะ
ชนินหมดใช่ครับ
ชนินหมด
ชนินหมดเลยแบบสีคือใช่ อยากจะรู้เลยว่าธรรมดาแล้วปกติแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์น้องเจเป็นยังไง ปกติเป็นสไตล์ไงคะ
ผมจะเป็นคนสบายๆมากๆเลยครับคืออยู่บ้านก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะออกจากบ้านก็คือเปลี่ยนจากเป็นกางเกงขาสั้นเป็น
อืม
ออกจากบ้านก็คือถอดเสื้อ
ขายาว อันนั้นสบายไปหน่อยฮะน่าสงสารคนข้างนอก
ไม่เป็นไรพี่ว่าคนข้างนอกชอบ ชอบดูชอบดู
โอ้
แล้วมียี่ห้อที่ชอบไหมเสื้อยืด
ใช่ครับ ผมจะชอบคอส
อุ๊ยเหมือนกัน
ใช่
ชอบเหมือนพิธีกรเรา
ชอบคอส
เออ
เออ
ใช่ครับเพราะว่ามันพอดีตัวแล้วก็ผ้ามันก็ดีก็คือไม่ได้ดูแบบย้วยๆเกินไปแบบ
อืม อ่าเข้าใจ
มันยังดูเป็นทรงอ่า
แย่ๆใช่ครับ
เออ
เสื้อยืดกางเกงขายาว แล้วสมมติรองท้องรองเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเจชอบใส่รองเท้า
ครับ อ๋อผมจะเน้นรองเท้าครับใช่
อ่า
อืม
ไม่เป็น sneaker ไปเลยก็จะเป็นแบบบูทหนังไปเลยอะครับ
โอ้ขอยี่ห้อได้ไหมอะ
ใช่
อืม
คะเฟียวอะแซงอย่างเดียว
แซงอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าสีหลักๆอะก็คือจะเป็นแค่ขาวกับดำอย่างมากสุดก็น้ำตาลไม่หลุดไปกว่านี้ครับแต่ว่ารองเท้าก็จะมีรองเท้าแซงจะเยอะเอาตรงๆเลยนะคือผมไม่ได้เป็นคนแบบถ้าไปงานอะผมไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเอง
อืม แสดง มีสไตลิสต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ผู้จัดการ
โอเค
ก็คือแบบจัดมาให้แต่ว่าถ้าเกิดแต่งตัวเองเขาก็จะเริ่มแบบมึงจะใส่กางเกง jeans แล้วก็
ได้
เสื้อขาวมาทุกเทปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นอย่างนั้นทุกวัน
แต่ เออ
ครับผม
โอ้ยอย่างนี้เป็นคนออกกำลังกายไหม
เป็นคนออกกำลังกายแต่ว่าผมออกอยู่ที่บ้านก็จะเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวเดิมนั่นแหละ
ชอบแบบ เฮ้ย เป็นคนประหยัดอะ
เฮ้ย
น้องเจดหยุดหาเงินเถอะเนี้ย
พี่อะเจเงินที่ได้มาไปอยู่ไหนลูกเอามาแบ่งป้าก็ได้ลูก
อยู่ ทิ้งกับ ผมไปทิ้งกับรถหมด
อ๋อได้ข่าวว่าน้องชอบแต่ง
ผมจะเป็นคนชอบรถ
รถ
ใช่ครับ
รถอืม
ไหนแต่งยังไงอะไรพวกพี่แบบไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะเกี่ยวกับรถไหนลองอธิบาย
จริงๆ ก็โห detail มันเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วผมเพิ่งรู้เพราะว่าคันก่อนที่ผมซื้อเนี่ยเหมือนซื้อคนละครึ่งกับพ่อตอนนั้นยังเด็กยังยังไม่แบบมีเงินมากอะไรเงี้ยครับก็ซื้อคนละครึ่งกับพ่อแล้วก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเยอะแล้วพอมาซื้อของตัวเองจริงๆจังๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบโหรถเราอ่ะเราทำอะไรก็ได้
อ่า ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยโห detail ทุกอย่างเลยครับ
ก็คือเหมือนรถคันนี้แหละคันเดิมแต่เราก็แต่งไปเรื่อยๆแต่งแบบ
ใช่ มันก็มีเยอะมาก ดูจากพวก YouTube ฝรั่งก็จะแบบเป็นแบบไหนเราอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราสั่งมาได้หมดเลย
อ่า
แต่ว่าผมจะเป็นคนไม่ชอบแต่งรถให้มันดูเหมือนแต่ง มันจะมีรถที่ดูเหมือนแต่งแบบใส่สปอยเลอร์สูงๆล้อแบบสีแบบโดดจากรถเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบครับ
เออเออเออ อ่า
ก็คือจะรู้สึกว่าแต่งให้มันสวย
ค่ะ
แต่ว่าก็จะชอบชอบสีพวกคุมโทนก็จะเป็นแค่ดำเทาอะไรเงี้ยมาใส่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 
อืมไปวิกิพีเดียน้องมาเรียบร้อยแล้วน้องเกิดวันปีอะไรวะอะไรอย่างงี้
คิดไว้แล้ว
เพราะว่าพี่มีน้องชายอยู่กทเหมือนกัน รู้แต่ว่าเด็กกทเนี่ยชอบเตะบอลอยากจะรู้น้องเจชอบเตะบอลไหมคะ
โอ้ยชอบมากครับเด็กๆผมเป็นนักบอลด้วยครับคือถ้าไม่เลิกเป็นนักบอลตอนนี้ก็คงไม่ไม่ได้มาเป็นดาราครับเพราะว่าตอนนั้นเตะบอลแบบทุกวันแล้วก็โอดำเมี่ยมเลยอ่ะผมเป็นนักบอลโรงเรียนนะครับทุกคนจะมีความฝันว่าอยากจะไปแข่งจตุรมิตร
ทำไมเตะ เออ นี่ไง
อ๋อจตุรม
เพราะว่าพี่สังเกติแล้วว่าเด็กกทนี่คือแบบบ้า
ตร
crazy เตะบอลมากปัจจุบันยังต้องแบบสี่ทุ่มเงี้ยไปเตะกับก๊วนเพื่อนอะไรเงี้
บ้ามาก ใช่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 
ย เออวันหลังเผื่อแบบไปร่วมกับก๊วนน้องพี่พี่จะได้ไปเชียร์ข้างสนามแบบ
อ๋อนึกว่าไปเตะด้วย
จ้าจ้าจ้าไปเป็นบอลไม่จากวันเนี้ยจะไปเป็นบอลแล้ว
น้อง
เอาไปเป็นบอล
น้องน้องจะเตะพี่ใช่ไหมคะพี่ก็เป็นเชียร์ลีเดอร์อยู่ข้างสนา
อ๋อ
เชียร์ลีดเดอร์หรือว่าลีด
ม เชียร์ลีเดอร์
เขาจะเรียกว่าลีดผีอะมิงลีดผีรู้จักปะ
เลย
อ่าหลีดผีคืออะไรวะ
ลีดผีคือแบบมันจะมีลีดที่แบบขำๆไง
อ๋อไม่รี
อ๋อเหรอเหรอหลีดผี
เออไม่ลีด
จริงจังรีจริงจัง
พี่หลีดเซนโยเก่านะ
จริงจัง
hello
อ๋อเหรอครับ
จ้
ใครถาม
อ๋ออยู่ชันโย
า
มึงวะ
อยู่เซนโย
กูอยากจะรู้ว่าใครถาม
แล้วผู้หญิงเขาดูบอลกันไหมพี่
ก็มีดูนะพี่ว่าดูแต่พี่ไม่ดูพี่ไม่มีแฟนส่วนใหญ่คนจะดูเพราะว่ามีคนข้างๆดูแต่พี่ไม่มีคนข้างๆพี่เลยไม่ดูพี่เลยเลือกดู
ดูเพราะว่า
พี่ได้เลือกดู พี่ได้เลือกดู
วิมานทราย
เอา
ปรบมือเราต้องปรบมือได้
แล้วนอกจากกีฬานะ เจก็เป็นคนที่เล่นดนตรีด้วย ไปเห็นเล่นกีตาร์แล้วก็กลองด้วยใช่ไหมคะร้องเพลงด้วยเดี๋ยววันนี้ตอนจบจะให้น้องเจช่วยร้องเพลงใครคิดถึงของพี่เบิร์ด
กลองครับ ร้องเพลงได้
แล้วก็ต้องมองหน้าพี่หมิงไปด้วย
อ๋อ
พี่อายพี่พูดเลย <laughs> อย่ามองเดี๋ยวพี่แบบน้ำลายยืดไม่ได้ เมื่อคืนน่ะไปไปดูมิวสิกวิดีโอหนึ่งที่น้องเจดเล่นแล้วไปเปิดเพลงนั้นเลยอย่าอะไรนะ เพลงนั้นอะเปล่าเพลงนั้นเพราะดี น้องเจดเป็นพระเอกมิวสิก
เพลงอะไรอ่ะผมเล่นเอ็ม
มึงผิดคนมาเนี่ย
วีน้อยมาก
ถ้ามึงผิดคนนะ
ถึงเวลาเหรอเดี๋ยว
ที่ของพี่หนุ่มอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ที่เอามาเล่นกับ
เจสซี่ใช่ไหม
เจสซี่
ไม่แต่ว่ามีคนทักผมผิดเยอะมากนะอีกคนนึงคือการการสวัสดิวัฒน์
กับใครกับใคร
กันสวัสดิวัฒน์ใช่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 
เออ ไอจ
หรอ
ใช่
ไม่เหมือนน่
แต่เขาจะเข้มกว่า
ี
ตอนนั้นเขาจะเซอร์กว่า
ะ
แต่เจก็น่าคล้ายนะ
ใช่ครับ
ความติดของน้องเจดยังไม่จบน้องเจดชอบถ่ายรูปด้วยไม่ใช่หรอ
ได้เลย คือ
เออ
อ่ะใช่ครับแต่จะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งครับที่แบบบ้ามากๆอินมากช่วงนี้จะเป็นถ้าไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดจะเอากล้องไปแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบชีวิตประจำวันแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะช่วงที่เพิ่งซื้อกล้องมาเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ถ่ายแล้วหรอ
อืม
ก็คือจะถ่ายแบบบ้าถ่ายถ่ายทุกอย่างถ่ายในบ้านอะไรเงี้ยครับถ่ายหมดเลย
ชอบกล้องอะไรคะ
Leica ครับผมใช้ เอ็ม สองสี่ศูนย์ จะเป็นระหว่าง เอ็ม เก้า ไป เอ็ม สิบ
ชอบผู้ชายที่ถ่ายรูปเพราะอะไรป้าเวลาไปเที่ยวอ่ะ คืออย่างน้อยผู้หญิงจะมีรูปสวยๆ เพราะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชอบถ่ายรูป
เรียกว่าผู้ชายชอบผู้ชายที่ทนการถ่ายรูปของเราดีกว่า
โอ้ใช่ แต่ผมจะเป็นคนทนไม่ค่อยได้นะไม่ด้วยความผมเป็นคนถ่ายรูปอะแล้วผมเป็นถ่ายแล้วเราก็มองหลัง
หนึ่งรูปแล้วคือวางเลย
คิดว่าดีแล้ว
viewfinder ไง ใช่แล้วเรารู้สึกว่าสวยเราพอใจของเราผมจะใช้เวลากับรูปหนึ่งอะนานก็คือแบบจะเล็งอยู่นานจนกว่าจะมองว่าเอออันนี้สวยแล้วเราค่อยกดจะไม่ใช่คนแบบกึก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 
อืม หรอ
แสดงว่าไม่ชอบพวก candid แบบว่าถ่าย
กึกไปเรื่อยๆอะ
candid อะไร
ไม่ค่อยชอบครับก็เลยแบบเน้นเป็นรูปๆเลย
อืมไปแล้วแบบ
คริสต์มาสปีนี้พวกพี่ไม่มีอะไรให้
ต้องตรงนี้เอามาฝาก
ร้อน
นอกจาก
นี่ลักษณะเหมือนแบบมาไหว้ผู้ใหญ่เลยอะ
ใช่ เหมือนมาว่าอ่า
ขอบพระคุณครับ
ให้
โอ้แล้ว
วันนี้
น้องเจดเลือกว่า
เยอะมาก อันนี้อะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นเอ่อ
เมนูใหม่
เอ่อเมนูใหม่ค่ะอันนี้
ออกวันนี้เลยนะน้องเจดออกวันนี้
อันนี้ชื่อ
จริงเหรอครับ
Cotton Cane
Candy cane you know candy cane
เมื่อกี้เพิ่ง
I'm sorry
แล้วมาบอกว่าเรียนแล้วมาบอกว่าเรียนอังกฤษ
เมื่อกี้เพิ่งทวนด้วย
แต่คุณมีต้องชอบรส candy cane เพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ครีมชีสโซดา
งั้นให้ธรรมดาน้องเจดทาน
อันนี้อะไรเอ่ย
น้องเจดอันนี้เป็น
กาแฟเลย
White Christmas ค่ะเป็นทีรามิสุลาเต้
อ๋
อ่า
โอ้ย
อ
นั้นให้น้องเจดเลือกก่อนว่าน้องเจดเป็นคนชอบกินกาแฟ
หอม
เป็นผู้จัดการผมได้กินก่อน
Cheers ค่ะพี่
เชียร์
Cheers จะบอกว่านั่งตรงเนี้ยแอบส่องผิวน้องเจดคือรูขุมขนไม่มี
รู้สึกร้อน
ไม่มี
ไม่มีรูขุมขนน่ะ
ไม่มี
มองไม่เห็นอ่ะเราต้องมองใกล้ๆแล้วมั้ง
แล้วนี่เขาเป็นคนออกกำลังกายด้วยนะ แต่ว่าหน้ายังดีขนาดเนี้ยอยากจะรู้ว่าใช้อะไร
ครับ ใช้ก็ใช้ skincare แต่ใช้ใช้บ้างครับใช้บ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะมากจะเน้นแบบออกกำลังกายแล้วก็กินน้ำเยอะผมกินน้ำเยอะผมกินน้ำต้องมีน้ำตลอดเวลาสมมุติว่านอนน้อยและไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะจะจะเห็นชัด
อืม อืม
รู้แล้วช่วงโควิดอยู่บ้านเยอะไงเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอแดด
อาจจะใช่แล้วก็นอนเยอะ
แต่ผิวแบบดีมาก ไม่เพราะจริงๆการนอนแล้วออกกำลังกายมันช่วยเรื่องแบบ blood flow น้องใส่จิวไหมอะน้องใส่นาฬิกาใส่อะไรไหมคะ
อ๋อธรรมดาผมจะใส่นาฬิกาครับ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ไปที่อื่นมาก่อนก็เลยไม่ได้ใส่
ชอบยี่ห้ออะไรบอกได้ไหม
จริงๆผมก็ชอบ Patekphilippe แหละครับที่ผมมีอยู่คือ
ไหน
Aquanaut
อ่า
เฉยๆใช่เป็นสายยาง
รุ่นยอดฮิต
เออยอดฮิต
รุ่นยอดฮิต
แต่ Nautilus ก็ดีครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ไปไกลมากแล้ว
ชอบไหมคะเดโทนา
ชอบชอบชอบครับ Datejust ก็ชอบ
เพราะฉะนั้น Rolex ก็เข้าได้
Rolex ก็เข้าได้ครับ
เข้าได้
Rolex ได้ Patek ได้
โอเค
เอ พี ก็ได้อยู่นะครับเอ
โอ้ชอบ
พี ก็ได้
เอ พี ตอนเนี้ย
เดี๋ยววันนี้พกอะไรมาบ้าง
เออพกอะไรมาบ้าง
นี่เลย
มาแบรนด์กระเป๋าก็ต้องมานะคะ ยี่ห้อนี้ Coach
Coach เข้าได้เหมือนกันครับ
มาค่ะ Coach เข้าได้ค่ะ
แว่น มีแว่นตากันแดด อันนี้คือสภาพเยินมาก Bottega ครับแต่สภาพแบบเยินมาก
ยี่ห้ออะไรอะอยากรู้อะอ๋อใส่ ทำไมเยินเพราะหนูไม่ใส่กล่อง
ใช่ครับ
ทำไมไม่เก็บของไม่ใส่กล่องคะ
กล่องมันชอบหายไปหลังจากซื้อมาครับส่งกล่องให้ก็ได้ครับ
โบเด โบเดก้าส่งกล่องแว่นให้หน่อยค่ะ กล่องแว่นน้องหาย แล้วก็ขอผ้าเช็ดแว่นด้วยนะคะเพราะน้องใส่เสื้อเช็ดแว่นอยู่ค่ะตอนนี้เฮ้ยกางเกงยีนดูดีอ่ะ
พี่เขาด้วย เดี๋ยวก่อนนะใส่ในนี้มาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
กางเกงยีน Gucci นะคะ
เอาเอาตามตรงเลยก็คือเมื่อวานอ่ะผู้จัดการจับยัดใส่บอกว่าจะให้ใส่วันนี้ แต่ว่าวันเนี้ยตอนเช้าอ่ะหากางเกงยีนไม่เจอ
ใส่ไม่ได้เหรอใส่ไม่ได้
แล้วเพิ่ง
เขาอยู่ในกระเป๋า
เพิ่งอยู่ในกระเป๋า
ก็เลยเดี๋ยวจะใส่อันนี้เลย
เฮ้ย อ๋อ แต่ว่านี่คือกางเกงที่หนูมีอยู่แล้ว
อ่ะใช่อันนี้กางเกงผมอันนี้กางเกงผม
อ๋อโอเคโอเค
กางเกงเขา
เจษเจษคนขี้ลืมมาก
ใช่ผมคน
อ่า
ใช่ขี้ลืม
ขี้ลืมครับไม่เพราะว่าตอนเช้าส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนขับรถเอง แล้วเวลาเรา
เออ
อ๋อ
ลงมาจากบ้านเพื่อขึ้นรถอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรต้องแบบจะชอบลืม พี่เขาจะให้ชอบเอารองเท้ามาด้วย เวลาไปถ่ายต่างๆนานา
อืม
เพราะว่าบางทีไซส์มันไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นคนเท้าไซส์ไม่ปกติผู้ชายครับ ผมเท้าไซส์แบบสามเก้า
แต่สูงมากนะ นี่คือเจดสูงร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ แปลกไหมฮะ
ที่บ้านเท้าเล็กแล้วพี่ชาย พี่ชายอะคะ
ไม่ครับ พี่ชายก็แบบสี่สองอะไรเงี้ยครับ ก็หมดแล้วอะ
ตาเทียม
ใช่ไม่
อ๋อ มีน้ำตาเทียม
อ๋อน้ำตาเทียนเทียม
แสดงเป็นคนตาแห้ง
น้ำตาเทียน เฮ้ยมึงกูเริ่มกลัวน้องแล้ว
ดู ดูโรคจิตนะตาเทียมน้ำตาเทียมเทียม
โอ้ย
ทำไมเป็นคนตาแห้งเหรอ
ใช่เพราะว่าผมทำเลสิกมาครับหมดแล้วอ่ะ
อ่ะมีอะไรอีกคะไม่มีอีก
เออเจแบบ
น้องมีเสื้อที่น้องจะใส่กระเป๋าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อจะยับ
ครับ
อุ้ยเสื้อน่ารักจัง
อุ้ย
แจง
แซง
แสง
เฮ้ยแซงตัวที่สองน่ารักมาก
แซงอะไรคะขอสำเนียงอ่อมฝรั่งเศส
ขอภาษาฝรั่งเศสนะคะ Saint Laurent Saint Laurent
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าตัว อา คนฝรั่งเศสไม่ออกเสียงเออ
แอกแอก
ต้องออกแอร์
ไอ้น้องเจต้องออกเสียงให้ได้
แซงละครัง
อ่า
เนี่ย
ถูกต้องค่ะน้องเจ
นี่เป็นเสื้อยืดกับเสื้อเชิ้ต
ไซส์อะไรน้องเจใส่เสื้อผ้าไซส์อะไร
แซงอะ M ครับ แต่ว่าถ้าเป็น
โอเค
BURBERRY อะ L
อ่า
อุ้ยตายเราชอบใส่เสื้ออันนี้ด้วยไหมอะปกติอะ
ใช่ผ้ามันสบาย
เฮ้ยเสื้อตัวนี้ชอบมากเลยอ่ะมีดอกชบาด้วยอ่
น่ารักเนอะชอบเหมือนกัน
ดอกชอบ
ะ อยากจะรู้ว่าเวลาถ่ายรูปใครถ่ายให้ เมื่อกี้ตอนแรกพูดแล้วไม่ชอบเป็นคนถ่ายรูป
รูปที่แบบลง
อ๋อ
เออ รูปที่ลงไอจีอ่ะ
ก็เป็นพี่ปาล์มผู้จัดการจะให้คนมาถ่ายให้
แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนคลับ
ก็มีแฟนคลับด้วย
แสดงว่ารูปแต่ละรูปคือเขาผ่านแอปหมายถึงว่าแต่งสีอะไรให้เรียบร้อยแล้วหรือว่าเราทำเอง
ผมเป็นคนแต่งรูปไม่เป็น ถ้าผมสมมุติว่าผมถ่ายเองผมก็ก็ตามนั้นเลยอะไรเงี้ย
เออ เพราะจริงๆเขาหล่ออยู่แล้วไงไม่ต้องแต่ง วันนี้เราก็ใช้เวลากันมาพอสมควรแล้ว
ครับ
มาถามมาคุยกับน้องเจษมาให้น้องเจษช่วยเล่าถึงแบบไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตนู่นนี่นี่นั่นอยากให้น้องเจษฝากผลงานนิดนึงค่ะ
มีละครครับตอนนี้วิมานทรายครับผมทางช่องวันช่องวันสามสิบเอ็ดครับทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มยี่สิบนะครับผมฝากด้วยครับ
ช่องไหนคะอ๋อช่องวัน แล้วตอนนี้ถ่ายอะไรอยู่ อีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย
มี YouTube ใช่ทำ YouTube
อ๋อ ช่องช่องอะไรคะ
หรอ
บอกชื่อนิดนึงค่ะ
เจษ first time ลูก
ตัวเอง
เจด First Time ครับ
พอละพอละ
อ๋อเจด first time
เจ็ดเฟสค่ะ
ใช่
ก็อยากจะให้น้องเจดร้องเพลงพี่เบิร์ดจริงๆชอบมาก เมื่อกี้นะ ระหว่างขับรถมา rerun เพลงพี่เบิร์ดอะชอบมาก
จริงเหรอ เอาท่อนหนึ่งนะ
โดนตัวไหนนะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร คงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป จนฉันเองก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรต้องลืม ฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมัน คงไม่ผิดจะเก็บไปฝันบางคืน ไม่ต้องคิดมากมาย ไม่มีใครเขาคิดถึงเธอ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร
ของมานี่ขนาดไม่มีดนตรีเลยอ่ะ
คืนนี้พี่มิงหลับไม่ตื่นเลยรู้ปะสลบ
พรุ่งนี้คือกูเตรียมงาน
อ่าหลังจากที่น้องเจดอุตส่าห์ร้องเพลงพี่เบิร์ดให้ฟังแล้วนะคะก็อยากให้น้องเจดช่วยเปลี่ยนลุค
ครับ
signature look ของน้องเจดแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายทำคอนเทนต์ที่ต้นคริสต์มาสข้างล่างกันค่ะแต่ที่นี่ต้นคริสต์มาสเยอะมาก
ได้ โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาว่าต้นไหน
ใช่
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.
แล้วนี่เราก็จะมาให้มาขอถ่ายรูปน้องเจดกับต้นคริสต์มาสของยี่สิบแปดชิดลมนะคะ
ครับ
มันมีอะไรพิเศษกว่านั้นคืออยากให้ทุกคนมาดูค่ะ เราก็มาสแกนอันนี้นะคะ สแกนเสร็จปุ๊บเข้ามาในนี้ แล้วเราก็เลือกอ่ะเขียนชื่อน้องเจดเจสโอเคเราเลือกนี้นะคะ เลือกเสร็จปุ๊บ swipe pay again
ไว้ค่ะเราจะขึ้นไปค่ะ
มาแล้ว
แล้วรูปซานต้าจะเห็นชัดไหนลองเลือกรูป
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายน้องเจดกันเลยดีกว่า
To laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle.
ขอบคุณน้องเจดมาก ๆเลยขอบคุณมากค่ะเหมือนได้น้องชายอีกคนนึงกลับบ้านไปด้วยเอ๊ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ สนุกมาก กลับบ้านไปด้วย
เพราะว่าอยากจะอยากจะเป็นพี่สะใภ้เขา
กลับบ้านไปด้วย อ่าขอบคุณน้องเจดแล้วก็อยากจะขอฝากติดตามรายการของเรานะคะ ชอบไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาได้
ช่องของเรานะคะ Tart and Tan รายการขอดูหน่อยนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube ของน้องเจดด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะคะ บอกอีกที
เจด First Time ครับผม ยังไงฝากด้วยครับ อี พี แรกน่าจะ
ค่ะ
on เร็วๆนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจอกัน
Bye Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
A day or two ago, I thought I'd take a ride.